กินบ้างเราบอกว่าเราหิวแล้วไม่เชื่อเราบ้างเลย
โหในคลังมีเต็มเลยเพชร
pork chop
จริงไอ้ปานมาบ้านวันนี้เอ้ยปานอยากได้แมวกลับบ้านว่ะขอได้ไหมวะ
คุณ พอจะแบ่งโคหน่อย พอจะแบ่งโคหน่อยได้ไหมเพราะผมกำลังเผาเหล็ก
เพชรถามหน่อยเพชร Review เรื่อง redstone ไหม
ไว้ว่างๆ
น่าจะ Review สักหน่อยวิธีทำประตูลับอะไรอย่างนี้นะ
ไว้ว่างๆโอเค
ผมทำเป็น แต่ผมไม่ Review
งั้นคุณเอามาเผานะครับ
มันนี่
เอาโคมาเผาเลยนะครับเดี๋ยวผมฟาดเลยนะครับไม่ฟังผมบ้างเลยนะครับ
ด่วน เพราะมันออกประตูลับมาขอโทษ sorry
โอเคนะครับเอานะครับเอาโคมาใส่ด่วนเลยนะครับ
ไป ขอไอรอนนะ
iron เผา iron
เจอสิ่งที่เรียกว่า sugar cane
แบ่งมาอีก เขาอะไรอีกอะ
ฮาร์ฟครับ
อะไร
เรามาทำกระเป๋งกันไหม
แบ่งเหรออ๋อได้
รถใครว่าต่อไปเอาไปสักสี่อัน
ทำเลยตักน้ำ
โอเคนะครับเราจะมาปลูก
ห้าอัน
sugar cane นะครับ
รถใครวะ
sugar cane
ใครไม่รู้
ตอนดึกแล้ว
เอ้ยอย่า
ระวังอาเบะ
หนึ่งอัน สองอันโอเค
พี่ปัก
ระวังอาเบะนะเพชร
อยู่ได้แล้วไป
บ๊ายบาย
พี่รีเพย์ขโมยท็อตไปแล้ว
ขอให้ทางโดยสวัสดิภาพ
ใช่ไหมสองอันฉันก็อยู่ได้
โอเคนะครับ
ท็อตมีเยอะ
บ่อน้ำอยู่ใกล้ๆหรอกนะครับคุณคิดว่าผมจะไปตายใช่ไหมครับ ผมไม่ตายง่ายๆหรอก
ล็อก
ชาวโลกไม่มีวันตาย
ตอนนี้เลเวล6
หมามาชี้เลยนะ
เจริญก้าวหน้า
เลเวล5ครับ
เข้ามานะ
เดี๋ยวแป๊บนึงออกเกมก่อนนะมาใหม่
โอเคนะครับเราจะปลูกท็อตกันตรงไหนดีเฮ้ยปลูก sugar cane ปลูกท็อตได้ด้วยเหรอวะ
มีซุปเปอร์
เพราะว่าไอ้นี่น้องมันฝากโหลดเทลเนี่ยเทลมัน ถ้าเปิดเทลแล้วไม่ครับจะเล่นไม่ได้ก็เลยต้องปิดไว้ก่อนเดี๋ยวออกเทลก่อน
Say yes sir say yes sir
เออเลอร์
ขอพังเตียงดีกว่า
ขึ้นเทเลอร์ เออเลอร์ทำหอกอะไร แม่ครับเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้มัน login เข้าไม่ได้งง
มันเกมมันชาวล็อกมากเกินไป
อุ้ยล็อกไหนฮะเนี่ยมันเข้าไม่ได้นั่นไง
ขยายบ้านก่อนนะครับ
แอนคอมเน็ตดู minecraft.net กวนตีน
คุณไม่สามารถเข้าสู่ minecraft.net ได้ครับ
ขุนพันเยอะ
โอ้เจอโคในบ้านตัวเอง
What the fuck
โอ้ย
What the
เอ้ย Enderman ทำอะไรเรามันอ่ะ
What อะไรนะ
Enderman ทำอะไรพี่ปามได้ไงอ่ะ
ทำไม
ฉันไม่ได้ทำอะไรมันนะ
<laughs> แล้วคุณมา WTF หาอะไรครับคุณหาครับ
อย่าวิ่งไม่ได้แล้ว
N แมนโหแล้ว
มันไส้อะ เปิดแป๊บนึง เข้า minecraft.net ดิไปคุยกับไอ้น้องหน่อย
มีแบ็คไหมมีแบ็คไหม
แบ็คได้
เริ่มเครียด
ผมอยากบอกว่าพี่ดีเพย์ของเรา หลับอย่างสบายแล้ว
รีเพย์เหรอ
ครับ
บายจริงอ้าวฮะ คุยกับน็อตกดตรงไหน
คุยกับน็อต
น็อตอ่ะ
What the fuck น็อตนะ
วอนโดนแบนไอพี
ใคร
นั่นแหละใครจะกล้าล่ะ
ไปบอกน็อตว่า what the fuck
เฮีย
เออตายห่าเลย
เรียบร้อยแบนไม่แบน IP ก็
อุ้ยเห็นไหมมันทะลุเฉียดตูด
โอเคนะครับ
พ่นไฟ
พี่ป้ามอย่าไฟเล่นอย่าไฟมาเล่นนี่ บอกแล้วว่ามาอยู่ร่วมกันง่ายกว่า บอกแล้วว่ามาอยู่ร่วมกันง่ายกว่า พี่รีเพย์เขาเราจะรู้สึกว่ากำลังบู๊แหลกนะครับ
เอ้ย
เข้าเมืองไปแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขยายบ้านใครๆคนดูรู้คนดูถ้าคนดูบอกโอ้นี่มันคือ dungeon ของผม ที่ผมไปขุดเพราะฉะนั้นปิดเลย
อ่ะ
โอ้พระเจ้าประทานพระเจ้าได้ประทานเหล็กให้ข้า
นั่นก็คือ dungeon ครับ
เอ๊ะ
โคตระอาเบะ โอเคนะ
อะไรวะเนี่ย ไม่ครับนี่เป็น what the hell this
โอเค ปักท่อเรียบร้อย นี่บ้านเราก็ขยายมาแล้วนะครับโอเควางเตียง เซตนอนไม่ได้โอเคนอนได้แล้วโอเคตื่นโอเค นี่ก็เป็นการเซตจุดเกิดชนิดหนึ่งนะครับ
มันเหมือน password ผิดอะเพชร
ส่วนนี้คือการเซตบ้านนะครับเป็น plugin นะครับ
อ๋อ
นะครับคุณครับคุณยังไม่ใส่คุณยังไม่ทำตามที่ผมบอกใช่ไหมครับคือให้เผาเหล็กนะครับ
อ่าฮะ ทำตามอะไร
เผาเหล็ก
ต้องผ่านคืนโหดร้ายไปอีกคืน
เช้าวันนี้
เช้าแล้วเหรอ
เช้าวันนี้แต่นี่มันยังไม่เช้า โอเค skeleton โอ้
แกใช้อีเตอร์อะไรอะ
good night โอ้ good night โอ้ good night
เฮ้ยแกใช้อีเตอร์อะไรอีเตอร์เหล็กอ่ะ
Creeper ได้ไงครับไม่น่า good night creeper เลยให้ไม่น่า
เนี่ยแกใช้อีเตอร์เหล็กอ่ะ
good night เลย
แกใช้อีเตอร์เหล็กอ่ะ อุ้ยเหี้ย
อ่ะเข้าได้แล้ว
พิมพ์ไม่ถูก
โอ้
โอเคพิมพ์นี้ก็ไม่บอก
เข้าไอดีแท้ได้แรกที เซ็ตโฮมบ้างดีกว่า
ช่วยด้วยครับ item ผมกระจายหมดเลย
ทำไมอ่ะทับแบ็กเพชร
ผมโดน creeper ระเบิด
ทับแบ็กเลยเพชรอือหือเป็นรูพุน
ไม่ คุณลองมาดูในคลิปสิครับรับรองฮาแตก
รูพุนเลยเพชรเอามาอุดก่อนนะ
โอเคอุดเลยเรามีดินไม่ต้องห่วง creeper อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยอีกไอ้ห่า เพชรระเบิดเลย
อยู่อย่าง
ระเบิด2 เท่าตัว
นะครับ
เริ่มเซ็ง
นี่คือ ว่าแล้วเสียงอะไรคุ้นๆ
ความน่าเบื่อของ โอ้เท่ากับโดนระเบิด2 เท่าอะ
โอ้ยเจ็บผมไม่ไอ้เจ็บผมหายไปไหนหมดอ่ะ
เอาเก็บไว้ก่อน
อ๋อขอบคุณ
กลัวหายกันหาย
การหายนะครับผมว่าคุณช่วยอุดโดยด่วนนะครับเพราะผมนอนแล้วทำไมผมไม่ไปเกิดอ่ะ ทำไมผมไม่ไปทำไมผมไม่มาเกิดที่บ้านอ่ะ
งงอะสิ
เพราะ
เหมือนกันเลย เขายังไม่เคยตายก็ยังอยู่ไม่อยากตายเก็บเลเวลอยู่ อุตส่าห์เลเวล7อะ
สงสัยต้องนอนเอาให้มืด
เอาให้มืดอะไรนอนให้สว่าง
หมายถึงว่านอนเอาให้
ฟังถึงไหน
โอ้ยบ้านเรา โอเคคุณเอาดินมา
เพชรถอย
เอาดินมาเอาดินมาสิ
ถอยหน่อยเพชร เดี๋ยวเขาอุดให้เดี๋ยวเขาอุดให้
โอ้โห skeleton มันยังมาเยอะๆอีกไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เพชรหน้าที่เพชรก็คือฆ่าซอมบี้เนี่ยเดี๋ยวเขาอุดให้
ได้เอาไอ้นี่พวกนี้อัดมันเอง ปุยตากระต่ายบิน
ปั๊มอะไรอีกอะ
creeper มาแล้วฮาร์ปหนีเร็วฮาร์ปถอย
ดิน
สองตัวฮาร์ปถอยมันตามมีมา สี่สามตัวโอ้
เพชรเตรียมตัวไปเกิดใหม่ในโลกหน้าได้
fucking bitch สามตัว fucking bitch
นี่คืองานอดิเรกของฉันคือการสะสมสี
ครับขอให้โชคเลือด เรากลับมาแล้วครับเรากลับมาอย่างปลอดภัยพร้อมกับ creeper อีก3ตัว มันตามเรามาไม่ทันรีบๆสร้างบ้านเร็วซอมบี้มา
เช้ามืดแล้ว
เพชรเร็วๆ
ไปรีบๆรีบๆ creeper มันมาโอ้โห3ตัว
หมดตูด เอาเป็นหินก่อน
ในคลัง เลเวลเราสะสมมามันมาแล้ว creeper หนีเร็ว อ๋อไม่เป็นไรเราจะล่อ creeper ให้ มันเปลี่ยนเส้นทางมาหาเราแล้วโอเค โอ้โหแม่ง3 4 5ตัว
เพชร
โอ้โหขนาดหินน่ะแค่
สู้กับ skeleton เดินทางไหนแล้วยังไม่โดนเลย
2 ชุดเอง
อยู่ทางขวาใช่ไหม
โอ้โหชิบหาย fucking
ลงพี่เป็นลงแค่ที่ลงใกล้
Fucking beast เรียบร้อยครับ ลงได้อย่างนั้นไปแล้วนะครับ
รับรองครับประตูหาย
คุณครับรีบๆ โอ้โห
เฮ้ย
บ้านสวย
ประตูหายตู
หนีเร็ว คุณหนี creeper มันมาแล้ว
เช้าแล้วอ่ะ
ปิดแล้ว
item ผมล่ะ
เว้ย
กระแปงผมล่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับ see you again on next time
ตอนนึงใส่ประตู
ใส่ประตูผิดนะครับ คุณผิดตั้งแต่เริ่มแล้วตอนนี้
แหลกครับ และการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น
โอเค ตักน้ำมาแล้ว
นี่ที่พี่ปานอยู่ใช่ไหม
เชื้อเพลิงของลาวานานสุดนะครับ เราเอากระแป๋งใส่ลาวา จะได้เชื้อเพลิงที่นานมาโหนานเลย ผิดด้านวะ
เออ
คือประมาณ1,000 วิอะ
เอาที่ขุดมา จะมาทุบทรัพยากรทิ้ง
ทรัพยากรอะไร
ทรัพยากรที่ไม่จำเป็นไงตอนแรกใส่ซะเกลี้ยง
งานเรียนของข้าคือการสะสมสี
หมดตูดเลยหาเอ้ย
ทีมผมก็เคยแบบ
ท็อตใช่ไหม
สีชมพูครับอยู่แล้วนะเก็บสีชมพูหายาก
เดี๋ยวก็เจอแล้ว
เด็กเจอตั้งแต่ภาคตก
เดี๋ยวฉันก็ทำให้เจอได้
ยอม
ชูการ์เคอยู่ไหนครับ
อยู่นี่
ก็อยู่ในคลังไง
โอเคอยู่ในคลัง มองไม่ออกนะเนี่ย โอเคเราจะปลูก sugar cane ใต้ดินนะครับ รับรองตำรวจจับนะครับ
ระวัง ปลูกไผ่ใต้ดินเดี๋ยวตำรวจมาจับอ่ะ
มันหมดยุคของการสร้างบ้านใต้ดินไปแล้วไอ้เพชร
โอเค เดี๋ยวเราจะขยายบ้านกันนะครับ
เนี่ย
ระวังไว้ด้วยเพชรถ้าตำรวจมาจับเขาไม่รู้ด้วยนะ
พี่ปาล์ม พี่ปาล์ม
เขาบอกว่าผมไม่เกี่ยวครับคดีนี้ผมไม่เกี่ยวผมตัดต้นไม้อยู่ครับ
ไม่กล้าลงเข้าไปเกิดไม่กล้าลงเข้าไปเสี่ยงกับไอ้ creeper เลย
นะครับ แล้วคุณก็ตัดขาดความสัมพันธ์ของเพื่อนได้เลยนะครับ
อุ้ย
ถ้าเกิดเวลานั้นมาถึง เราว่าบ้านเราน่ารักเกินนะ
<laughs> ทำไมเล็กเกิน
โบราณอยู่ในการบ้านใต้ดิน โคตรโบราณ
เอา เราจะขยายบ้านกันแล้ว